สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ตอนเริ่มทำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือตอนนี้เขาอยู่ในโอมนะคะ อยู่ใน เตาอบนะคะ เตาอบ กำลังทำ เขาเรียกอะไรอ่ะ บานา banana cake ไอ เค้ก กล้วยเค้กนะคะ กล้วยเค้ก ตอนนี้เขากำลัง ฟูขึ้นมานะคะ อยู่ใน เปิดฝาถ่ายนะคะ เปิดฝาถ่ายให้ดูนะคะว่าตอนนี้เขาอยู่ในระดับนี้นะคะ เขาฟูขึ้นมาหน่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะคะว่า พอเสร็จแล้วเขาจะฟูขึ้นได้มากแค่ไหนเนาะค่ะเนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะ จะอัปเดตให้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่าง ตอนที่ เอาเข้า ในเตาอบใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ ตอนเอาเข้าในเตาอบใหม่ๆ ตอนนี้เขาก็ เขาเอื้อนยังก็ไอเขาขยายตัว ขยายตัวขึ้นมากะ ในสูงขึ้นมาท่วม ถาดแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สี เหลืองอุ้ยจุ้ยเป็นตาแซ่บป่ะจ้า ฝีมือล้วนๆนะคะ ฝีมือล้วนๆ ทำเองนะคะ <laughs> ไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้งกล้อง ถ่ายตอนผสมเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดง่ายค่ะ ทำง่าย กะเอาหมดเลยจ้า บ่ได้แบบ บ่มีสูตรเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ไปเบิ่ง ไปเบิ่งใน ใน YouTube ล่ะจ้า เบิ่ง เบิ่งใน YouTube อยู่ ว่าเพิ่นใส่อิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นใส่อิหยังแหน่ก็ใส่ แต่ก็ อ่า สูตรคือตามใจฉัน แต่ก็ใส่ตามที่เพิ่นบอกล่ะจ้ะ ว่ามีอิหยังแหน่ แต่ก็เฮาก็ ผสมเอาเอง แบบกะเอาเองเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ เฮ็ดยามใดก็ รสชาติก็บ่คือเก่าดอก เพราะว่า บางเที่ยก็ กล้วยสองหน่วย บางเที่ยกล้วยสามหน่วย บางเที่ยก็กล้วยสี่หน่วยเนาะค่ะเนาะ บางเที่ย เพราะว่าคือซื้อกล้วยมา อ่า อิหยังก็หวีหนึ่งที่เขาเอิ้นจ้ะ แล้วบางเที่ยกินบ่ทันน่ะจ้ะ มัน มันสุกแรง มันสุก พอกล้วย พอกล้วยสุกแรงก็ บ่ค่อยอยากกินมันแหมค่ะ กิน อั่น ก็เลยเอามา เอามาดัดแปลงทำเป็น อ่า เค้กกล้วยเนาะค่ะ บ้านเราก็เอิ้นเค้กกล้วยหอมอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่า บ่ได้ใส่ไอ้ในอิหยังก็เขาเอิ้น บ้านเราเอิ้นกระทงติกระทงเป็น เป็นกระทงกระดาษ อันเทื่อละกระทงกระทง บ่อยากใส่แบบ บ่อยากใส่แบบนั้นเนาะค่ะ ก็ ก็เลยใส่แบบถาดใหญ่ให้มันแล้วเทื่อเดียวเลยจ้ะ เดี๋ยวเราก็เวลาจะกินก็ เราก็ใช้มีดกรีดตัดเอาเนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวจะ ทิ้งไว้อีกสักประมาณ ระยะหนึ่งก็จะมา เอาออกดูเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็ มาดูนะคะว่าตอนที่ เขาเสร็จแล้วก็ จะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวจะปาดด้านในให้ดูอีกทีนะคะ อ่าตอนนี้กล้วยเค้กก็ออกมาจากอ่า ตู้อบแล้วนะคะ น่าทานไหมเอ่ย เรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ Thank you everybody thank you for support my channel Thank you thank you so much See you next uh, video Bye bye.
ดูสิคะอันนี้เรา ตัดให้ดูนะคะ ว่าด้านในเขา เป็นยังไงนะคะโอเคไหมคะ ยังเห็นควันร้อนๆอบใหม่ๆเลยนะคะ เนื้อเขาซุยมากนะคะเนื้อ เนื้อซุยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ เค้กกล้วยหอมนะคะเค้กกล้วยหอม เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะคะอุ้ยโทษที <laughs> เห็นมีดนะคะเออ แต่ไม่ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคะ ก็ เดี๋ยวจะ เอาไปทานนะคะกับกาแฟนะคะสำหรับคืนนี้ก่อนนอนค่ะ